ประจำเดือนหนูยังไม่มา หนูจะท้องไหมคะ ถ้าหากว่าประจำเดือนของคุณนะคะ มันช้านะคะ เกิน 7 วันจากวันที่ควรจะมีประจำเดือนเนี่ย แล้วมีประวัติมีเพศสัมพันธ์ด้วย แล้วก็มีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น มีอาการอ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน คัดตึงเต้านม มีตกขาวมากกว่าปกติ อาจเป็นสัญญาณว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นค่ะ และวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ที่จะบอกได้ว่าเราเนี่ยท้องหรือเปล่า นั่นก็คือการตรวจการตั้งครรภ์ และสาวๆก็สามารถตรวจการตั้งครรภ์ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นวิธีที่ง่าย สามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านค่ะ และมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับสาวๆในการตรวจการตั้งครรภ์ข้อ1เลย อย่าใจร้อนเกินไปค่ะ ถ้าหากว่าประจำเดือนของคุณมันขาดหายไปหรือว่ามันมาเลทเนี่ย วัน2วันเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ยังไม่ต้องรีบตรวจนะ ให้รอก่อน แต่ถ้าหากว่ารอครบ7วันแล้ว จากวันที่ควรจะมีประจำเดือน มันผ่านมา7วันแล้วเนี่ย ประจำเดือนยังไม่มา แล้วเรามีประวัตินะคะ มีการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย มีความเสี่ยงที่จะตั้งครรภ์ อันนี้ให้ตรวจการตั้งครรภ์ และข้อ2นะคะ การตรวจการตั้งครรภ์เนี่ย แนะนำว่าควรจะตรวจอย่างน้อย2ครั้ง เพื่อเป็นการ confirm ค่ะ เพราะว่าระดับฮอร์โมน HCG หรือฮอร์โมนที่ใช้ตรวจในการตั้งครรภ์เนี่ย ในแต่ละช่วงมันอาจจะมีปริมาณที่แตกต่างกันนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วการคำแนะนำในการตรวจการตั้งครรภ์เราจะให้ตรวจในปัสสาวะแรกหลังจากตื่นนอนตอนเช้า เพราะว่าเป็นช่วงที่ระดับฮอร์โมน HCG ที่เราจะใช้ตรวจหาในการตั้งครรภ์เนี่ยมันขึ้นสูงสุด แต่เพื่อความแม่นยำเพื่อความชัวร์เพื่อความแน่ใจ แนะนำว่าให้ตรวจ2ครั้ง ควรเว้นระยะในการตรวจนะคะ ห่างกันประมาณ 2-3 วัน วันนี้ตรวจไปแล้ว1ครั้ง ผลจะเป็นยังไงไม่รู้แหละ ผลอาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบ แต่ควรจะเว้นไปอีกประมาณ 2-3 วันนะคะ ให้ลองตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ confirm ว่าผลเนี่ยมันแน่นอนแล้วมันเป็นอย่างไรกันแน่